ข่าวสารน่าสนใจ การเรียกคืนเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากนางสาวจุฑาทิพย์ วิลาดทำให้สายการบินร้อยล้านเสียงขาด วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบแปด นาทีข่าวสารที่น่าสนใจได้เกิดขึ้นเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ประกาศเรียกคืนเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากนางสาวจุฑาทิพย์ วิลาดซึ่งเป็นเจ้าของสายการบินร้อยล้านเสียงหรือที่รู้จักกันในนามบริษัทสบายดีแอร์เวย์จำกัด นางสาวจุฑาทิพย์ วิลาดถูกกล่าวหาว่ามีพฤติการไม่เหมาะสมโดยเฉพาะในการรับพระราชทานเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายในชั้นจตุถจุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่สามซึ่งได้รับในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นางสาวจุฑาทิพย์เคยปรากฏชื่อเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทสบายดีแอร์เวย์จำกัดซึ่งเป็นสายการบินที่เปิดให้บริการการเดินทางไปต่างประเทศและเป็นภรรยาของนายอริสมันต์พงษ์เรืองรองอดีตแกนนำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ นปช นางสาวจุฑาทิพย์ได้โพสต์ภาพและข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระหว่างกำลังเยี่ยมชมเครื่องบินลำตัวสีขาวของสายการบิน นิว เจน แอร์เวย์ นิว เจเวส ซึ่งเป็นชื่อทางการค้าของบริษัทสบายดีแอร์เวย์จำกัด แต่นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดการตรวจสอบของสำนักข่าวอิศราพบว่าบริษัทสบายดีแอร์เวย์จำกัด ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท นิว เจน แอร์เวย์จำกัดและนางสาวจุฑาทิพย์ วิลาดยังคงเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่มูลค่าหุ้นที่ถืออยู่หนึ่งร้อยสี่ล้านบาท แต่ที่น่าติดตามคือการที่นางสาวจุฑาทิพย์ปรากฏชื่อเป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นใหญ่ในหลายบริษัทอีกหลายแห่งซึ่งหลายบริษัทก็เลิกกิจการแล้วหรือสิ้นสภาพนิติบุคคลทั้งนี้รวมถึงบริษัทสกายเคเทอริ่งจำกัดบริษัทอโกรโกลบอลจำกัดบริษัท เจ พี คอร์ดจำกัดและบริษัทไทยแอฟริกาเฟรนชิพเทรดดิ้งจำกัด การเรียกคืนเครื่องเครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจและยังคงเป็นประเด็นร้อนในวงการธุรกิจมีคนคิดว่ามันคือการกระทำที่เหมาะสมในการรักษาความเป็นมิตรภาพแต่บางคนก็คิดว่ามันเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไปคุณคิดอย่างไร